เอาวันนี้มันจะมาดูต้นฉบับนะครับ ในการคั้นหมาน้อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บหมาน้อยได้ ประมาณยี่สิบใบนะครับ จะทำการคั้น ให้ดูสดๆนะครับ ว่าจะเป็นผลงานจะออกมาจะเป็นยังไงส่วน
รับประทานสวยสวย
เครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้นะครับ หอม
เออ นี่
พริกข้าวคั่วน้ำปลาผงชูรส แล้วก็ ปลาป่นนะครับป่นปลา เรามาดูกันนะครับ วิธีทำว่าทำกันยังไง เอาตั้งแต่การคั้นนะครับ หลายคนคั้นแล้วไม่เป็นครับ คั้นแล้วไม่เป็นต่อนนะครับ ไม่เป็นหมาน้อยไม่เป็นวุ้นนะครับนี่จะสำเร็จหรือไม่ติดตามชมกันครับ คั้นไปเรื่อยๆนะครับ คั้นคั้นคั้นขยี้ขยี้ขยี้ให้วุ้นออกมาเรื่อยๆ ขยี้ขยี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ง่ายๆนะครับผ้ากรองเราก็จะใช้มุ้งนะครับ มุ้งเรามารีไซเคิลใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ กินมาหลายครั้งแล้ว ไม่เคยท้องเสียนะครับ ถือว่าผ่านอย.นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มวุ้นจะมีความหนืดหนาขึ้นเป็นเมือกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อีกสักหน่อยก็จะคงเริ่มเขียวเขียวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อืมไม่มีอะไรมากครับ ใครๆก็คงจะทำได้นะครับ แต่หลายๆคนก็ทำแล้วไม่เป็นนะครับ คลิปนี้เราก็ นำเสนอในการคั้นหมาน้อยสดๆครับ
เครือหมาน้อย
ภาษากลางเรียกต้นเขมานะครับ เถาเขมานะครับสรรพคุณเป็นยาเย็นนะครับ ช่วย ดับพิษไข้ได้นะครับ เป็นยาเย็นเป็นคลอโรฟิล เช่นเดียวกันนะครับ เป็นคลอโรฟิลได้เหมือนกัน สรรพคุณคล้ายๆใบย่านางนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นวุ้นได้ด้วย เห็นไหมครับ เริ่มมีความหนืดเป็นวุ้นขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากคั้นเสร็จนะครับ เป็นวุ้นแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ใส่หอม ใส่ใบหอมเปรย์นะครับ
อ๋อเนาะ
ข้าวคั่วพริกป่น นะครับ น้ำปลาอูมามินะครับผงชูรส แล้วก็ป่นปลานะครับ ผสมลงไปแล้วดูต้นฉบับนะครับ ว่าจะปรุงยังไงยังไงยังไง ติดตามดูครับผม
ตอน <chuckles> อืม พอเนาะ
อืม
พออีกบ่
เอาละได้ที่แล้วขนาดนี้อ้าวเริ่มปรุงได้เลย ส่วนผสมใส่เข้ากันเลยทำยังไงคุณแม่ <laughs> ใส่อันไหนก่อนครับ
ป่น
ใส่ป่นก่อนใช่ไหมครับ
อ่ะ
ใส่หมดเลยเนี่ย
ขนาดนั้นพ่อพ่อพ่อยันมันบ่เผ็ด
พอก่อนใช่ไหม
น้ำปลา
น้ำปลา ใส่ลงไป
อิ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 พ่อข้าวคั่ว
อ่า ข้าวคั่วนะครับใส่หมดเลยเนาะ
พริกป่น
พริกป่น
มาตักใส่ที่ช้อนช้อนนี่
สูตรเราก็ตามใจชอบนะครับ
มันเผ็ดโผดได้นั่น มันเผ็ดโผดได้นั่น มันเผ็ดโผดได้นั่น
มันเผ็ดโพดเดะนั่น
มันเผ็ดเนาะ
อืม กลัวเผ็ดนะครับคุณแม่กลัวเผ็ดไม่ใส่เยอะนะครับ
พ่อ
ประมาณนี้นะครับ
อืม คัน
เครื่องปรุงเสร็จแล้วอูมามิครับขาดไม่ได้ อูมามิ กะเอานะครับตามใจชอบนะครับตามใจคุณนะครับ
คนทำไมไปล้างมือ
หลังจากนี้ก็ใส่ หอมนะครับ
อืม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 
กะพอดีแล้วนะครับต้นหอมเนี่ย
อืมใส่เลย เออ
ผสมก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็รอเวลาอย่างเดียวทีนี้
รอกิน
รอเวลาอย่างเดียว วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ไม่มีแดดเลย เราจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกประมาณสัก สิบนาทีสิบห้านาทีครับ ถ้ามันแข็งยังไงแล้วค่อยมา ดูกันอีกทีครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาหนึ่ง
ครับนี้เราจะมาดู อาการมันจะเป็นยังไงนะครับนี่คือคันหมาน้อยนะครับ ผ่านไปสิบห้านาทีมันก็จะเด้งดึงดังดึงดังดึงดังอย่างนี้ครับจะเด้งดึงดังดึงดังดึงดังอย่างนี้ครับจะเด้งดึงดังดึงดังดึงดังอย่างนี้ครับ
เด้งดึงดังดึงดังดึงดังอย่างนี้เนาะ
โอ้ยจะเป็นเจ็บกกลิ้น เอาสิกินให้เบิ่งได้บัดครับ สดได้บัดเนี่ย
สดได้บ่
สดสดสด ถอดมาสดแต่บ่ วันนี้มันกับบ่แดดปานใดนะครับ บ่ทันประทับใจปานใดครับซ้ำนี่ ปกติมันน่าจะแข็งกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง
อืมก็แข็งแล้วกินได้
ใจเย็นครับแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บขนาดได้พี่น้อง ใครอยากมันเด้อครับเด้อ อืม ข้าวเหนียวใส่น้ำครับ อืม อืมแซ่บครับแซ่บ เอาเอาเป็นวันคลิปนี้จบสำเร็จกันนะครับเด้อ ใครอยากก็ลองไปเฮ็ดกินบ้าง ครับเนี่ยมึง ตับเป็นตอนตอนเนี่ย